ดับของคุณอนุชาเนี่ยค่ะต้องรอให้สภาเขาประกาศหรือว่ายังไง
เรื่องอะไรนะ
หมายถึงคิวของคุณอนุชาถ้าเกิดว่าตัวท่านออก
ใช่ครับก็ต้องรอให้มีประธาน
การลาออกเนี่ยไม่ต้องเข้ารายงานตัวตามขั้นตอนเหรอคะคือสามารถ
ท่านคะ
ไม่มีครับตามกฎหมายไม่มีบังคับว่าต้องรายงานตัวอันนั้นเป็นขั้นตอนของสภา
ปฏิญาณตน
ความจริงแล้วจะรายงานตัวเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าผมไม่ได้รายงานตัวเพราะว่า ผมจะทำหน้าที่เลขาธิการนายก
ท่านคะในตำแหน่งหัวหน้าพรรคนิดนึงค่ะเมื่อท่านไม่ได้เป็นสสและการบริหารงานเรื่องของ
ไม่มีปัญหาครับไม่เกี่ยวครับ
จะวัดตั้งแต่เรื่องบริ
ก่อนหน้านี้ไม่มีสสผมก็บริหารพรรคได้นะครับแล้วก็ในโชคดีที่พรรคเรามีสสที่มีประสบการณ์สูงหลายคนดังนั้นงานในสภาผมก็ไม่ห่วงตัวผมเองก็จะไปร่วมประชุมสภาแต่ผมอยู่ข้างนอกผมก็อยู่ในห้องของพวกผมนะครับแล้วก็
ค่ะ
ผมก็จะดูแลการทำงานของ
ท่านค่ะมองตอนนี้มีชื่อของอาจารย์วันนอร์มาเป็น
ไม่ทราบครับเพราะว่าเราไม่เกี่ยวข้อง
ประธานสภา มองความเหมาะสม
นะครับก็เป็นเรื่องของทางฝั่งที่เขาเจรจากันเอง
แต่มติพรรค
ทิศทางสสของรวมไทยสร้างชาติ
ท่านค่ะที่ต้องโหวตนะคะมติของพรรคในการฟังในเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อยังไม่ได้คุยกันครับก็ยังไม่ทราบทิศทาง ครับเดี๋ยวรอให้ชัดเจนครับ
ณวันนี้มีชื่อของอาจารย์คุณพีระพันธุ์เป็นนายกยังมีอยู่ใน list ค่ะ
ไม่มีครับไม่มีคิดกันมากไปเอง
ค่ะ
คิดลึกจนเกินเหตุไม่มีครับไม่มีไม่เป็นไปไม่ได้ครับ
สูตรนี้มีโอกาสความเป็นไปได้ไหมคะ
ท่านขาระวางแนวทางในการโหวตนายกยังไงบ้างไหมคะหลังจากที่ผ่านประธานสภาไปแล้วเนี่ยค่ะในฐานะที่ท่านทำงานรัฐบาลมาหลาย
ก็ผม โหวตตามนโยบายแล้วก็อุดมการณ์พรรคนะครับ
อันนี้คือต้องมาจากประธานพรรคด้วยค่ะท่านพรรคด้วยไหมคะแนวทางแล้วก็อุดมการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ไม่ต้องครับเป็นพรรค เรามีแนวทางการทำงานอยู่แล้วมีอุดมการณ์มีแนวทางอยู่แล้วเรายึดมั่นในชาติศาสน์กษัตริย์นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายของพรรค ต่างๆก็ต้องตามอุดมการณ์ นะครับไม่ได้ยึดขึ้นอยู่กับบุคคลพรรคนี้ตั้งมาเพื่อให้ทุกคน
มองการทำงานของท่านวันนอร์ว่ามีความชัดเจนเรื่อง112มากน้อยแค่ไหน
ผมไม่ออกความเห็นครับอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ว่ากันไปในอนาคต
แต่วันนี้มติพรรคออกแน่นอนช่วงค่ำใช่ไหมคะ
ออกแน่นอนว่า
ว่าประธานสภาจะเป็นงดออกเสียงหรือว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
คือพรรคนี้รวมไทยสร้างชาติไม่ต้องมีมติก็รู้อยู่แล้วคำตอบคืออะไรนะครับขอบคุณครับ
ถ้าตอนโหวตนายกนี่เราก็ต้องเสนอชื่อแข่งสิเนาะเพราะว่าเราก็
ไม่ทราบครับไม่มีครับ ว่าเราไม่มีนโยบายแข่งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ